ใครที่ชอบความสงบร่มรื่น มีความเป็นส่วนตัวแถมส่วนกลางสวยมาก ต้องที่นี่เลยค่ะ Mabel บางนากม 26 บ้านเดี่ยวแบรนด์ใหม่จากแสนสิริ Grandvarin Property คุณเฟิร์ส วันนี้นะคะเฟิร์สจะพามาดูบ้านสไตล์มินิมอลนะคะสำหรับใครที่ชอบความมินิมอลนะคะ เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดานะคะ โครงการนี้เขาออกแบบมาภายใต้แนวคิด My Home My Label ชัดเจนในความเป็นคุณนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่ตั้งอยู่ติดถนนเลี่ยงเมืองบางบ่อนะคะ เป็นทำเลของแหล่งชุมชนนั่นเอง ห่างจากถนนบางนาตราดประมาณ 1.4 กิโลเมตร และใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนบุรพาวิถีเพียง 2.4 กิโลเมตร สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และตั้งอยู่ไม่ห่างจากเมกะบางนา อีเกียบางนา หรือว่าจะเป็น Market Village สุวรรณภูมินั่นเอง หากเลยไปหน่อยก็สามารถไปเซ็นทรัลบางนาได้เลยค่ะ แต่ว่าความพิเศษของที่นี่ก็คือ ถูกออกแบบมาสไตล์ minimal Japandi แสดงให้เห็นถึงความเรียบง่าย แต่มีฟังก์ชันที่ไม่ธรรมดานั่นเอง อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ และใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวที่นี่เหมาะมากๆ เพราะจำกัดเพียง 105 ครอบครัวเท่านั้น ราคาเริ่มต้นเพียง 5.29 ล้านบาทนั่นเอง และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าโครงการ ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมว่า หน้าหมู่บ้านนะคะ เขาตกแต่งแบบเรียบง่าย ใช้สีโทนสบายตาตัดกับสีดอกไม้และใบหญ้า เห็นแล้วรู้สึกผ่อนคลายนั่นเองนะคะ ด้านของตัวซุ้มโครงการนะคะ ก็มีระบบทางเข้าออกชัดเจน มีระบบ RIF 24 นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ดูแลทุกส่วนแบบละเอียดขั้นสุดปลอดภัยแน่นอนค่ะ เข้ามาในโครงการโฟร์พร้อมใจนำเสนอมาก นั่นก็คือพื้นที่ทะเลสาบกว่า 3 ไร่ ที่ตั้งอยู่หน้าบริเวณโครงการ สุดปังสุดจึ้งออร่ามากบอกเลยตรงนี้ สามารถใช้ทำกิจกรรมได้หลากหลายเลยนะคะ มีเรือเป็ดให้ปั่นด้วย มีทั้งลานวิ่งออกกำลังกาย พื้นที่รีแลกซ์นั่งผ่อนคลายชมวิว และที่สำคัญสำหรับใครที่รักสัตว์ ที่นี่ก็มีโซน pet park ให้ด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ส่วนกลาง มีทางสำหรับวิ่งออกกำลังกาย สนามเด็กเล่น จะเห็นได้ว่าจำนวนยูนิตน้อยนะคะ แต่พื้นที่ส่วนกลางไม่น้อยเลยโฟร์บอกเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ที่ทุกโครงการของแสนสิริจะต้องมีนะคะ ก็คือแสนสิริ Backyard นั่นเองนะคะ เป็นแปลงพืชผักสวนครัวประจำโครงการ ไว้ให้ลูกบ้านทุกคนสามารถมาเก็บผักไปกินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นเมลเบิร์นคลับนะคะ โดยตัวอาคารจะเน้นเป็นสีเหลือง Stucco Yellow ซึ่งเป็นโทนสีที่เราจะเห็นได้บ่อยในบ้านแถบสแกนดิเนเวียนั่นเองนะคะทำให้ดูอบอุ่นสดใสเพิ่มความมีชีวิตชีวา พอเข้ามาใน Mable Club นะคะ ก็จะเจอกับโซน Common Space กึ่ง Outdoor นั่นเองนะคะ ไว้ให้ลูกบ้านมานั่งทำงานเปลี่ยนบรรยากาศ หรือว่าจะไว้สำหรับรับรองแขกที่มาเยี่ยมเยียนได้นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นโซนฟิตเนสนะคะ ฟิตเนสที่นี่มีพื้นที่กว้างขวางโปร่งโล่งสบายนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าเราจะเห็นวิวสวนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และเรายังมีสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำที่นี่เป็นแบบ outdoor นะคะสระระบบเกลือดีไซน์เรียบง่าย สามารถว่ายออกกำลังกายได้ และยังแบ่งโซนเด็กและผู้ใหญ่ไว้ให้แล้วด้วย ภายนอกนะคะก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ มีพื้นที่กว้างมากๆสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กนะคะ สามารถมาวิ่งเล่นกันได้นั่นเองค่ะ โครงการ Mabel บางนากม 26 นะคะ จะมีแบบบ้านด้วยกันทั้งหมด 3 type โดย type ที่ 1 ชื่อว่าวานิลานะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอย 156 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ แบบบ้านที่ 2 ชื่อว่าซีดาพื้นที่ใช้สอย 174 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และสุดท้ายแบบบ้าน Citrus นะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอย 189 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ และโฟร์แอบไปเห็นว่าบ้านเล็กที่โครงการนี้สวยมากสำหรับสายมูน่าจะถูกใจนะคะเพราะขึ้นต้นด้วย 888 นั่นเองค่ะ และด้านหลังโฟร์นี้นะคะก็คือแบบบ้าน Citrus นั่นเองนะคะ เป็นแบบบ้าน type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการ Mabel บางนากม 26 นะคะ โดยตัวบ้านจะออกแบบโทนสี Natural Color นะคะ เป็นโทนสีที่ดูเรียบง่ายสบายตานะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วย มีช่องเปิดบานใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างรอบบ้านเลยนะคะทำให้ดูโปร่งโล่งสบายนั่นเองนะคะ โดยแนวคิดในการออกแบบโครงการนี้ก็จะเป็นการลดพื้นที่ใช้สอยที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ มาเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในแทน แถมด้านนอกนะคะ ยังสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันสบายๆเลยนะคะหุยเริ่มอยากดูภายในกันแล้วใช่ไหมคะ ตามฝนเข้ามาเลยค่ะ こんにちはเข้ามาในบ้านนะคะ จะเจอกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นมากๆ ใครที่ชอบความเป็นญี่ปุ่น กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น ชอบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ โซนแรกที่เราจะเจอนะคะก็คือ living area นั่นเองนะคะ เป็นพื้นที่รับแขกนะคะ ติดกันนะคะก็จะเป็นโซน dining area นะคะ เราสามารถจัดวางโต๊ะกินข้าวได้ตามแบบที่เราชอบเลย ซึ่งบ้านตัวอย่างเขาออกแบบมาสวยงามมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะรวมโซน indoor กับ outdoor เข้าด้วยกันนะคะ ก็สามารถทำได้ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาให้ประตูบานใหญ่แบบนี้มาให้เลยนะคะ และที่นี่ยังให้ช่องระบายอากาศแบบ big panel มาให้ด้วย ต่อไปเราไปดูโซนห้องครัวกันดีกว่าค่ะ เข้ามาในห้องครัวนะคะ จะมีพื้นที่กว้างมากๆนะคะ โดยทางโครงการเขาแบ่งโซนห้องครัวไว้ให้ เพื่อที่ว่าเวลาเราทำอาหารนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นไปรบกวนในตัวบ้านนั่นเองนะคะ โดยฝั่งนี้นะคะเขาจะ built-in เคาน์เตอร์มาเป็นรูปตัว L โดยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราสามารถเลือกวางได้ทั้งตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้านั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีประตูที่จะเชื่อมออกไปยังพื้นที่ด้านหลังได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปโฟจะพาไปดูห้องนอนส่วนชั้นล่างกันไปกันเลยค่ะ ก่อนจะไปถึงห้องนอนนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่ได้พักกับห้องนอนนี้นั่นเองนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็ยังมีห้องเก็บของให้ด้วย ซึ่งเก็บได้เยอะมากๆ กว้างมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำสวน เราสามารถรังสรรค์ได้ตามแบบที่เราชอบเลยค่ะ เราไปดูห้องนอนกันดีกว่า สำหรับห้องนอนชั้นล่างนะคะ ให้พื้นที่มากว้างมากๆ ตกแต่งได้เรียบสบายตาแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถปรับแต่งเป็นห้องสัตว์เลี้ยง หรือว่าจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ห้องนี้จะค่อนข้างเงียบสงบนะคะ เพราะว่าอยู่โซนด้านหลังบ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นวิวธรรมชาติได้รอบห้องเลยนั่นเอง ต่อไปนะคะโฟจะพาไปดูโซนห้องนอนชั้นบนกัน ตามมาเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ เราก็จะเจอกับพื้นที่ Open Space ที่เชื่อมโยงกับโถงบันไดนะคะ เราสามารถจัดมุมได้หลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่น โซนทำงาน โซนพักผ่อนก็ตอบโจทย์ทุกรูปแบบเลยค่ะ โห ญี่ปุ่นทุกมุมบ้านจริงๆนะคะ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะคะ เขาจะอยู่ทางฝั่งโซนหน้าบ้านทำให้แสงสามารถส่องถึงได้ถึง 3 ฝั่งด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นทางฝั่งหน้าบ้านแล้วก็จะเป็นทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเลยนะคะสำหรับห้อง Master Bedroom เขาออกแบบไว้ 3 โซนด้วยกัน โซนพักผ่อนก็จะสามารถวางเตียง king size แบบนี้ แล้วยังมีพื้นที่เหลือรอบด้านแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นโซนนั่งเล่น โซนนั่งเล่นเราสามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ และติดติดกันก็จะเป็นโซน walk-in closet นะคะ โซน walk-in closet เราสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ได้ตามแบบที่เราชอบเลยนะคะ ซึ่งที่นี่เขาออกแบบมาสไตล์ญี่ปุ่นสวยมากๆนะคะเฟยยังชอบเลยนะคะ ติดติดกันนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่นี่เขาออกแบบห้องน้ำมาให้มีสุขภัณฑ์ที่ครบครันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพาไปดูอีก 2 ห้องนอนที่เหลือกันนะคะ เป็นยังไงตามกันมาเลยค่ะ เข้ามาในห้องนอน 2 นะคะ ห้องนี้ให้พื้นที่ใช้สอยมาเยอะมากๆ ขนาดวางเตียง 5 ฟุตแบบนี้แล้ว แล้วก็built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วยังเหลือพื้นที่ใช้สอยเยอะอยู่เลยนะคะ ห้องนี้ก็จะให้feel แบบห้องนอนลูกสาวเลยค่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูห้องนอน 3 กัน
ห้องนอนที่ 3 ขนาดพอๆกับห้องนอนที่ 2 เลยค่ะ แต่ว่าห้องนี้นะคะเขาจะตกแต่งให้ดูวัยรุ่นทันสมัย แต่ก็ยังมีพื้นที่โล่งๆเหลือไม่แพ้กัน ส่วนห้องน้ำของทั้งสองห้องนะคะ จะใช้ร่วมกัน โดยจะตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างสองห้องทำให้สามารถเดินได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบบ้านในโครงการ Mabel บางนากม 26 นั่นเอง ใครที่ชอบบ้านสไตล์มินิมอลเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา พลาดไม่ได้แล้วกับที่นี่นั่นเอง ภายใต้แนวคิด My Home My Label ชัดเจนในความเป็นคุณ ซื้อบ้านกับเราดียังไงรู้ไหมคะ ที่แน่ๆคุณจะได้รับบ้านในราคาพิเศษ และสิทธิพิเศษก่อนใครนั่นเองนะคะ เรายังให้ความสะดวกสบายในเรื่องของสินเชื่อนั่นเองนะคะ ไม่ต้องดำเนินเอกสารให้ยุ่งยากหรือว่ากังวลในเรื่องของการกู้บ้านไม่ผ่านสักทีนะคะ หมดความกังวลตรงนี้ไปได้เลย เพราะเราดำเนินการในเรื่องของสินเชื่อให้ฟรีนั่นเอง และเรายังพาลูกค้าชมโครงการฟรีดูแลแบบ VVIP ไปเลย ทางเรานะคะจะประเมินสินเชื่อให้ทราบภายใน 1 วันนะคะ รวดเร็วไม่ต้องยุ่งยากในการดำเนินเอกสารนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ จะมีบ้านทั้งทีต้อง save เวลาให้สุดๆไปเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานั่นเองนะคะโฟจะพาคุณไปชมบ้านหรูแบบบันเทิงบันเทิงแบบนี้นะคะ และได้ความรู้พิเศษก่อนใคร Friendship Home ให้เราเป็นเพื่อนคุณดูแลเรื่องบ้าน